ลงไปหรือว่าสังกะเทศในตรงที่เขาเลี้ยงขาไว้นะคะแล้วก็พักไว้ช่วงเย็นๆมากเขาจะ มีกิ่งขึ้นมาหอมๆเหมือนกับว่ามันจะได้ที่เขาก็เตรียมไปกินไปขายได้
อันนี้เรียบร้อยแล้วติครับนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วติ
ค่ะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อม
จักมื้อจั่งสิเป็นครับ
จะถ้าเป็นอากาศร้อนๆก็จะได้2 มื้อพอดี
โอ้
ค่ะคือเขาเฮ็ดมื้อนี้เห็นบ่คะ
ครับ
มื้ออื่นในตอนแลงๆก็คือเขาก็บางคนก็จะเอาเป็นหนึ่งได้
ครับ ครับ
ถ้าจะให้มันเปรี้ยวหลายก็คือ พาเกิดจักหน่อย แต่ถ้าเขาคือการค่ะคือหมายถึงว่าเป็นยังคือพยายามบอกให้บ้านว่าเปลี่ยนคือบ่ใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ้านเฮาจะเฮ็ดให้มันเปรี้ยวเร็ว ค่ะมันเปรี้ยวแล้วมันโอเร็วนะคะถ้าเป็นข้าวเจ้านี่มันจะอยู่ได้โดนการนอกของมันก็คือถ้ามันได้รสชาติแล้วเรานอกไว้ด้วยใส่ถังน้ำแข็งหรือ
ครับ
ตู้เย็นนะคะ นอกไว้มันก็จะคงที่นะคะ
ครับ เดี๋ยวให้พาไปเบิ่งตรงนี้ครับนี่มีสั่งมีหยังมามีเป็นอุปกรณ์เฮ็ดหยังครับนี่
อ๋อ สั่งค่ะ คือเราคือจะสั่งนี่ก็คือไว้สั่งนะคะปลานะคะ
เอาไปแต่สร้างปลา
สั่ง ค่ะสั่งปลาเพราะว่าปลานี่เราจะเฮ็ดเป็นกิโลเราก็ต้องสั่งค่ะสั่งด้วยกระชังนี่ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วอุปกรณ์ของมันอยู่นี่ โมมี เราก็เตรียม
ค่ะก็คือทำเสร็จแล้ว
เสร็จ
ทำเสร็จแล้ว
ก็ไปตัดเอาตัดเอาค่ะใช่ค่ะ
ทางสามมาเบิงกล้วยฉาบก็ได้ครับ ครับ
ขั้นตอนการเฮ็ดกล้วยนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นกล้วย ที่ใหม่ๆนะคะสมมติว่าเราตัดออกมาจากต้นเลยนะคะฟังได้ไหมค่ะ ถ้าเขาตัดต้นตัวใหม่ๆนี่ค่อนข้างมันจะ ออกยาก นะคะสมมติว่าเขาตีเก็บกล้วยมือนี่ มืออื่นนะคะเขาตัดเอามือนี้ตัดออกจากเครือ ตัดออกจากนี้ยิ่งดีนะคะเพราะตอนเช้ามา มันจะบ่ค่อยมียางกล้วยมันก็จะเฮ็ดง่ายขึ้นอันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะเขาใส่ใส่เก็บออกไปได้นะคะพอเสร็จแล้วเขาก็ใส่น้ำนะคะมะกรูดนี่เป็นยังเขาต้องให้ใส่มะกรูดเพราะว่ามะกรูดที่มะกรูดมีน้ำนะคะมีน้ำมัน ปกติเราเพิ่นจะไปเอาน้ำมัน